เรียกได้ว่าเลือดเข้าตาแล้วค่อนข้าง เละเทะนะคะท่านก็เลยต้องขายผ้าหน้ารอดไปวันแก้ทีละวันแก้ไปทีละวันรัฐบาลนี้มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศมาก่อนจริงๆใช่ไหมคะ วิกฤตโดยที่ไม่พูดถึงเรื่องที่เป็นหัวใจของปัญหานี้ไม่ได้นะนั่นก็คือโครงการ Digital Wallet ค่ะโครงการ Digital Wallet ค่ะล่าสุดมีความคืบหน้ามานะคะตอนแรกดิฉันคิดว่าในเวทีการอภิปรายหนึ่งห้าสองจะไม่ได้พูดเรื่องของ Digital Wallet ไปซะแล้วนะคะแต่ว่า ในที่สุดมันก็มาค่ะและครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแก้ไขในรายละเอียดครั้งที่ห้าแล้วค่ะท่านประธาน โครงการนี้เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของรายละเอียดกันมาโดยตลอดแล้วมันก็สร้างความสับสนนะคะรัฐบาลยิ่งแถลงก็ยิ่งก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะถึงห้าครั้งด้วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแหล่งที่มาของเงินค่ะความสับสนอลหม่านแบบนี้นะคะท่านประธานดิฉันก็ต้องบอกว่า แม้แต่กองเชียร์เองก็ยังอาจจะเหนื่อยที่จะแบกเลยนะคะก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นความพยายามที่เรียกได้ว่าเลือดเข้าตาแล้วนะคะ จากเดิมที่เคยพายเรือในอ่างกลับไปเริ่มที่ศูนย์ใหม่เรื่อยๆวันนี้เรากำลังออกทะเลกันไปไกลแล้วนะคะเพราะว่า มูลค่าห้าแสนล้านบาทที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มาจากการกู้กู้แล้วก็กู้อยู่ดีนะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นการกู้ที่อาจจะสามารถทำให้ถูกกฎหมายได้ค่ะ ที่มัน ที่มันยังเป็นกังวลกันอยู่นี่ก็คือตัวเรื่องของระบบด้วยเช่นเดียวกันแต่ดิฉันก็คิดว่ามันยังพอมีเวลาที่ท่านจะไปสะสางปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบว่าจะโอนยังไงนะคะเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ต้องใช้เฉพาะผ่านบัตรประชาชนจะมาโอนต่างแบงก์ต่างธุรกรรมอะไรแบบนี้ไม่ได้มันต้องมีเครื่องอ่านสำหรับของบัตรประชาชนโดยเฉพาะเป็นต้น หรือว่าของเกษตรกรก็ดีก็ยังต้องมีปัญหาในเรื่องของการ tracking ว่าสามารถที่จะ track ได้ไหมว่าตรงนี้มันให้ไปกับเกษตรกรจริงๆโดยที่ไม่ได้มีการรั่วไหลไปที่อื่นเพราะว่าแต่ละ แหล่งเงินก็จะมีแต่ละกฎหมายที่ควบคุมอยู่เช่นเดียวกันแต่ว่าคิดว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวท่านคงสามารถไปแก้ไขปัญหาได้ในท้ายที่สุดค่ะ แต่ว่าต้องยอมรับว่ามันค่อนข้าง เละเทะนะคะ จากการที่จะต้องเปลี่ยนแหล่งเงินไปแหล่งเงินมาประมาณห้าครั้งยังไม่รู้ว่าจะมีรอบที่หกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าที่ฉันเดาผิดก็นี่ก็อาจจะเป็นมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้มีการเลื่อนการแจกมาอย่างน้อยสี่ครั้งมีการเปลี่ยนเทคโนโลยีแอปพลิเคชันที่ใช้มีการเปลี่ยนในเรื่องของจำนวนคนตลอดเวลา มันทำให้ชวนคิดค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ย รัฐบาลนี้มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศมาก่อนจริงๆใช่ไหมคะ เรื่องความรู้ความเข้าใจในเรื่องการคลังเนี่ยมันทำให้ดิฉันตกใจว่าทำไมถึงกล้าออก นโยบายในลักษณะแบบนี้ออกมาได้ และการที่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะขนาดนี้เนี่ยมันยิ่งแสดงว่ามันไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมมันไม่ได้มีความพร้อมใดๆเลยมาตั้งแต่เริ่มต้นท่านก็เลยต้องขายผ้าหน้ารอบไปวันแก้ทีละวันแก้ไปทีละวันแบบนี้ แล้วก็ท่านก็ขยันแถลงมากนะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี่อาทิตย์เดียวแถลงไปถึงสองครั้งโดยที่ยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่ชัดเจนเนี่ยแต่ว่ามันก็เริ่มมีการสัญญาแล้วว่าโครงการจะเริ่มตอนนั้นตอนนี้เนี่ย แต่ที่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ตามนั้นเนี่ยดิฉันก็คิดว่ามันก็เกิดความเสียหายเพราะว่า โมเมนตัมทางเศรษฐกิจหรือว่าพายุหมุนที่ท่านอยากที่จะให้มันเกิดขึ้น มันก็จะไม่เกิดเอาค่ะเพราะมันต้องได้รับสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อมั่น ของประชาชนของผู้บริโภคที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอยแต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนเยอะมันเป็นเทคโนโลยีที่ยังไม่เสถียรมันมีโอกาสที่เงินจะหายมันมีโอกาสที่จะตกหล่นมันก็ทำให้คนอาจจะไม่เชื่อมั่นก็เป็นไปได้ค่ะอันนี้มันเป็นปัญหาที่ดิฉันคิดว่าไม่ใช่ปัญหาของนโยบายใดนโยบายหนึ่งค่ะแต่ว่าดิฉันก็อยากเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาให้กับระบบเศรษฐกิจได้แล้วในฐานะที่ท่านเองเนี่ยได้อาสาเข้ามาบอกว่าที่จะแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าทำไปได้แค่ไม่กี่นโยบายตอนนี้ก็นิ่งสนิทนะคะงบกลางก็ไม่มีออกนะคะงบกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่มีแล้วยังจะต้องให้ประชาชนรอไปอีกจนถึงไตรมาสสี่ของปีหกเจ็ดซึ่งโดยที่ยังไม่รู้ว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าคะท่านประธานก็จึงเป็นที่มาว่าดิฉันจึงได้ขอซักถามนะคะในข้อปัญหาต่างๆและให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลตามมาตราหนึ่งห้าสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไป